ว้าว พวกเธอมาดูนี่สิ โอ้ วิดีโอเมื่อวานของสันเล่เทียนที่กำลังเล่นกีตาร์ น่ารัก พวกคนนิสัยเสีย หลินม่อจากห้องเรายังไม่พอกันอีกเหรอ จริงเหรอ เธอแน่ใจนะ แล้วที่ไปกดชอบวิดีโอคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่นั้น แต่เธอยังโหลดไว้ดูตอนกลางคืนอีกใช่ไหมล่ะ เรายังจะแกล้งทำเป็นไม่ชอบอีกนะ มันมันก็โอเคนะ ถ้าเชียร์เพื่อนร่วมชั้นน่ะ นี่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจใช่ไหม โอ้ แค่นั้นหรอ เห็นไหม ถึงจะปฏิเสธและบอกว่าไม่ชอบ แต่ก็ยังอยากนอนกับเขาใช่ใช่ใช่ฉันอยากนอนกับเขา ฉันซื่อสัตย์แล้วไงล่ะ เขาทั้งดูดี แล้วก็สมบูรณ์แบบมากนี่นา เฮ้ย พวกผู้หญิงหื่น ก็จริง ฉันนั่งแต่งรูปมาตั้งเจ็ดแปดชั่วโมง กะว่าจะชนะแล้วเชียว สุดท้าย ลินโม่ก็มาซะได้ ชักไม่แน่ใจแล้วว่าฉันจะชนะหรือเปล่า แล้วซันเล่เทียนเนี่ยมาจากไหนอีก ฉันไม่ติดแม้แต่ top สิบด้วยซ้ำงั้นเหรอ ฉันจะเห่าน่ารักน่ารักรอเธอกลับมา พร้อมรับใช้ทุกคืนทุกวันเชียวนะ จะหวงแหนจนไม่หายชายไหนมองเลย ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ นายไม่ใช่ไนโกนะ ดูนี่สิ เขาคือสั้นเล่เทียนผู้ยิ่งใหญ่
รับคนไปดูแลเพิ่มไหมจ๊ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนหยุดก่อนนะ ผมมีเรื่องจะบอกเจ้าอยู่ถัง <laughs> ฉันคิดว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการแข่งขันซะอีก แล้วทำไมเขาถึงมาหาฉันล่ะ ผมคาดหวังว่าทุกคนจะสนับสนุนผมต่อไปนะครับ เดี๋ยว น้ำเสียงแบบนี้มัน มีบางอย่างผิดปกติ คุณเจ้าหูถัง ผมทำคุกกี้พวกนี้มาให้คุณครับ ทำไมคุณไม่ลองชิมดูสักชิ้นหน่อยล่ะครับ นายคิดว่าฉันจะกินอะไรแบบเด็กๆงั้นหรอ น่าขยะแขยง เสียงของปีศาจสวรรค์ไม่มีผลกับเธอ พลังของเจ้าอยู่ถังไม่ควรลบล้างเสียงปีศาจสวรรค์ของฉันได้สิ คงไม่ใช่เพราะ ผลของการเป็นธิดาแห่งโชคชะตาหรอกใช่ไหม หืยไอ้ผู้ชายน่ารังเกียจนั่น หูถังเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ซันเล่เทียนคนนี้เป็นผู้ฝึกฝน เขาใช้เสียงปีศาจเพื่อล่อลวงผู้หญิงคนอื่น เขาอาจจะเป็นผู้ฝึกฝนชั่วร้ายถ้าเขากลายเป็นคู่ฝึกฝนของฉันจริงๆ ไม่เพียงแต่ฉันเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกลุ่มฟินิกซ์ด้วย อาจจะตกอยู่ในอันตราย น่าเสียดายที่เขาอยู่ในรายชื่อที่ท่านยายเลือกไว้ ซึ่งหมายความว่ากลุ่มฟินิกซ์อาจไม่ได้รับรู้ว่าเขาเป็นใคร หรือไม่ก็ต้องการทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับศัตรู ถึงไปถามท่าน ท่านก็คงไม่ให้คำตอบอะไรแน่ๆ อะ นั่น หลินโม่นี่นา หายากมากนะ ที่จะได้เห็นหลินโม่เดินคนเดียว สาวๆก็ถูกเสินเล่เทียนล่อลวงไปหมดแล้ว จริงด้วย ลืมไปเลยว่าเขาอยู่อันดับที่สอง แต่ถ้าเขาขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งได้แล้วก็ ถ้าอยากตามหลินโม่ก็ไปสิ พูดอะไรของเธอกันน่ะ <laughs> รีบหน่อยละกันล่ะ ฉันกับหลินโม่เป็นแค่เพื่อนกัน แค่เพื่อน ทำไม ทำไมฉันถึงได้พูดออกมาไม่ได้ หลินโม่กับฉันมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะพวกเราเป็น เพื่อน นั่นคือทั้งหมด แค่อะไรนะ ได้ยินไม่ชัดเลย พูดใหม่ทีสิ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นความคิดที่ดี ที่จะพูดแบบนั้นในขณะที่เลือดออกจมูกแบบนั้นนะ หูถัง บ้าชะมัด นั่นยายหูถังไม่ใช่หรอ ใช่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ยังไงก็ไปถ่ายรูปกับเขาก่อนละกัน รูปที่เขาปรากฏบนเวทีประกวด ก็ดันถูกกลุ่มขโมยไปหมด ไม่มีทางที่เขาจะสามารถเอาชนะซ่อนเล่เทียนได้ด้วยแค่ภาพถ่ายพวกนั้นแน่ๆ ไม่ต้องพูดถึงเสียงปีศาจของเขาด้วยซ้ำ มีทีมงานถ่ายภาพที่เป็นมืออาชีพที่สุดในเมืองอยู่ แค่ถ่ายรูปหลินโม่ก็ไม่น่าจะปฏิเสธ ขอปฏิเสธ เฮ้ย ถ้าเธอไม่มีอะไรทำก็ไปหางานพาร์ทไทม์ทำสิ แล้วทำไมเธอต้องมากวนแต่ฉันด้วยล่ะ คนอื่นมีเยอะแยะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่สบาย ตอนนี้ฉันต้องทุ่มเทเวลาให้กับการบ่มเพาะให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือฉันเพิ่งถูกลักพาตัวไป ตอนนี้ฉันจึงไว้ใจผู้หญิงคนไหนไม่ได้ อืม ฉันเข้าใจ บ้าเอ้ย มันเป็นความผิดของฉัน ฉันสัญญาแล้วว่าจะปกป้องเขา ฉันสัญญากับเขาว่า เขาจะไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายก็เหมือนฉันแค่โกหกเขาเท่านั้น ตอนนี้เขาไม่ไว้ใจฉันแล้ว บ้าเอ้ย ถ้านายไม่อยากทำก็อย่าทำสิยะ นายไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้เข้าร่วมประกวดด้วยซ้ำ แล้ว แล้วถ้าพวกเขาให้ฉันแต่งงานกับเจ้าหัวเต่านั้นจริงๆล่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเหรอ ฉันไม่มีความสุขเลย นี่มันไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขเลยสักนิด ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ทำไมวันนี้คนถึงน้อยจังล่ะ คุณไม่เห็นในกลุ่มงั้นหรอครับ วันนี้คุณเจ้าจองยิมทั้งหมดไว้แล้วครับ ตั้งแต่มาถึงเธอก็เอาแต่ชกกระสอบทราย ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยครับ สาวแสนรวยที่สามารถจองยิมทั้งหมดได้งั้นเหรอ จากชุดนั่นฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นนักเรียนอยู่นะ นี่มันวิเศษมากจริงๆ ฉันอยากจะเจอใครแบบนี้มานานแล้ว น่าประหลาดใจจริงๆที่นักเรียนโง่ๆคนนั้นมาหาฉัน ผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับ วันนี้คุณเจ้าดูจะอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วย ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะอารมณ์ยังไง เอาเงินทั้งหมดคืนให้เธอ แล้วอย่าให้เธอมาที่นี่อีก เฮ้ย คนสวย เธอก็ดูไม่ได้แย่เลยนะ ฉันเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของยิมนี้ เฮ้ย ยุนเฮ้ย หลีกไป เกะกะ หืม ถ้าเธอไม่หลีก ฉันจะเตะให้เหมือนกระสอบทราย อยากสู้งั้นเหรอฮะ ถ้าวันเนี้ยฉันไม่ได้ต่อยเธอสักหมัด คงจะเป็นคนขี้ขลาดตาขาวแน่ ฉันไม่เห็นจะเคยได้ยิน อะไรนะ มีคนตกลงมาจากชั้นหนึ่งด้วยล่ะ ขอมาก็จัดให้ อ้ายมีคนกระโดดลงมาจากชั้นหนึ่ง ทำไมรู้สึกเหมือนจะฆ่าแกงกันเลยนั่น มีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอ มันคนที่พยายามจะแบล็กเมย์ฉันนี่หว่า เออผู้ฝึกวัยเยาว์ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ทำไมถึงสวมหน้ากากล่ะ เพื่อปกปิดรอยแผลเป็นงั้นเหรอ ฉันว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกนะ แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบ เธอบอกว่าจะต่อยฉันใช่ไหม ชิ ถ้ายังไม่หยุด ฉันจะฆ่าแกซะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เราได้รับรายงานว่ามีอาชญากรรมที่นี่ เอ๊ะ นี่มันคนที่มีเงินรางวัลนำจับตั้งห้าแสนหยวนไม่ใช่หรอครับ อาชญากรรมผู้ข่มขืนชายวัยแปดสิบปี
ทำได้ดีมากสาวน้อย
ขอโทษนะ ที่เราเข้าใจเธอผิด นี่คือเงินรางวัลนำจับของคุณครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเมืองเฉินหยินนะครับ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าคุณเอาชนะเธอได้ยังไงครับ
คุณเคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาก่อนใช่ไหมครับ
เออ
ที่ฉันให้พาซงหยุนซูมาวันนี้ เพื่อจะเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับความสำเร็จของเธอแค่นั้นงั้นเหรอ
เปล่า ฉันไม่รู้ว่าช่วงนี้เกิดอะไรกับฉัน แต่ทุกครั้งที่ฉันออกไปข้างนอก ฉันจะได้เงินหรือเจอคนน่ารัก ฉันมักจะไปเที่ยวกับท่านยายบ่อยๆ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน ท่านยายเลยยืนกรานว่าฉันต้องหาคู่ นี่คงเป็นโชคสามประการของธิดาแห่งโชคชะตาแน่ๆ
เฮ้ย
ฉันก็เลยคิดว่าฉันสามารถพึ่งพาความโชคดีแบบนี้ในการตามหาหลินโม่ได้
หลินโม่น่ะโคตรเย็นชา ฉันคิดว่าเธอเลิกซ่อนเล่เทียนที่อยู่ชั้นเดียวกันกับเธอน่าจะดีกว่านะ
พวกเธอไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนั้น สิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือ บอกทุกสิ่งที่รู้เกี่ยวกับหลินโม่มาให้ฉันก็พอ ทั้งสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ กิจวัตรประจำวันของเขา ในที่สุด เธอก็ไม่ปฏิเสธหัวใจของตัวเองแล้ว ขอเชียร์หลินโม่นะ โปรดติดตามตอนต่อไป